สกอร์เท่าใดนะจ๊ะ
กดแล้วหนึ่งหนึ่ง อ๋อ อ่ะ กั้งไว้เพราะว่า หรือให้โจกั้งก็ได้
เอ้า หนึ่งหนึ่งคือบ่ยิงจุดโทษ
บ่ได้ยิงจุดโทษ นึกว่ายิงจุดโทษแสดงว่าให้หนึ่งคะแนนให้หนึ่งแต้ม
บ่
เวลาเราสิขยายหรือหยังเราจั่งซี้
สองมือเอา มันเป็นอิหยังนี่
หือ
เป็นแคมป์มันเป็นหยัง โรงเรียนบ่
คาน คานกีฬานั่นล่ะ แต่ก่อนเขาจะเฮ็ดเป็นพวก
แคมป์เนาะ
แคมป์
กี้บอกมาเล่นมาเล่นนี่ว่ามันเจอของว่าซั่นยิงจั่งใดก็บ่เข้า
ผู้ใด
เจอพวกบัง <laughs> ยิงจั่งใดก็บ่เข้ามาเตะสนามนี่
ผู้ใด
โบกี้ตอนมันเล่นให้นนท์วิทย์
อือ
ชิโน่เพิ่งรู้ว่ามันอยู่นนท์วิทย์มันใส่เบอร์สิบ
บ่เกมบ่
อืมเดี๋ยว เป็นกลางลุก
เอิ้นกับไอ้ อืมถือก็ได้ ได้บ่
ได้อยู่
อืมแดดเว้ย
<laughs> ชิโน่ห่ม
แต่ว่าร้อนเลยเดะว่าหั้น
หม้องนี้มันห่มอยู่เดะ หรือว่าเราสิไปตั้งพู้นวะ
อืมบ่เอานี่ล่ะ
มาครับเริ่มเกมแล้วนะครับ
อืม
โป้ง
อื้อฮือ
เป็นเก็บ เยี่ยม
ให้สวย สวย
อืม ยิ่งเหรอ
ส่งได้ไหม ไงปวดบ้าน
เออไป
ซ้ำปะ
ไประวังเด้อเอิ้น
โอ้ย
ไม่เป็นไรนี่
คิวอีคิว สวยอือ
อุ้ยเป็น เฮ้ย
เรียบร้อยโอ
โอ้
อีคิว
้
บ่แม่นเอิ้นอีแอดซีดบ่เนาะลูกเนี่ย
สุดยอดมากลูกนี้
เอิ้นเอาแอดซีดตัวมา
โอ้ ขึ้นไปได้แอสซิสต์เลยเว้ยเอิ้น ตามงานนี่แล้ว
ให้ ขึ้นมา
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมมาก
โอ้ย
ขึ้น เฮ้ย <laughs> เตะหลังพี่เลย
ทีกันหลอดเด้แต่ยังเสียแต่ไม่รุ่นนี่ <laughs>
นาโกนาโก
ดูซองเรานะบุกทั้งเกมซูมไว้เลยทีที จัดไปเอิ้นโอ้
โอ้
เตะเป็นตาหยาดนะครับเว้ย
เตะมันตรงว่ะ
มันว่าเจ้าว่า
บอลไม่ลูกเดียวแต่ละสนาม
โอ้รายการระดับประเทศ
อืม
จะเก็บบอลกับว่ามีเนาะ
เอินเขาอีก เออเข้ามาในเนี่ย เออ
เอิ้นอ่านหลังด้วย
หนึ่งอ่า เอา
อืม
สวย
แทง
ยิงบ่ ขึ้นหลังดินะ เอิ้นเรียกได้เนี่ยเอิ้นเอิ้นเรียกได้เนี่ย
<laughs> ต้องบอกลูกแท็กติกนั่นเนาะมันจะ
อืม
มันจั่งรู้แท็กติก
กดมาไปเอา
โอ้ย เขามาก็เอื้อนโลดแหล้ว ผู้เปิดต้องเปิดสูงสูงแหน่ เอิ้นขวานะขวานะ
เอาเอาเอา
เออ
เสียนดีไปหนังมึง โอ้ ขึ้นไหนปะ ขึ้นมาเกมมัน
สวย เฮ้ย
อ่า โอ้ย สวย
นี่ว่าผู้ใหญ่
ขึ้นมาไหม หน้าประตูคุณบานเนี่ย
มึงจะเบิ่งขาขาแคบเอื้อนมันบ่เล่นเลยเดะ
อ่า อ่า ไปอีก เอาอีคิว
เออ มันบ่ได้มุมบ่
ดี คนเดียว
เก็บเบิดเนี่ย เฮ็ดเรา
โอ้ย ตายป่ะบัง
บ่เป็นหยัง นี่
เออเฮ้ย เฮ้ย
แล่นหนี <laughs> หมูแล่นหนี
ให้ ให้
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ ตรงกรอบคือเข้าเลยเด้ประตูคนนี้เนี่ย อืม
เจมเรียบร้อยใส่ตะกร้อ โอ้ยเออ
เออ
แต่เกาเจมมันบ่ให้ผ่านนะลูกนี่
<laughs>
มันเจ็บอยู่
แหมบอลติดกำแพงเมืองจีนเด้นไปเปลี่ยนรับเป็นรุก ประตูที่สอง นำอยู่สองศูนย์นะครับ
สวย
อืม
สวย สวย ตอกส้น
<laughs> มันยืนอยู่กลางประตูแท้ๆคือจ่ายวะ <laughs> โอ้ยแนมเนาะ
ดี
เออ
ยิง
เรียบร้อยซะเนาะ
เอ้าเอ้าไปหม่องเกา
นี่มันเขาจะเอิ้นกองกลาง
ใช่
เบอร์แปดนะจ่ายออกบอล ง่ายคือหยัง เก๋าอีก
อืม ดึงกลับไป เฮ้ย เยี่ยมเออ แกะเพชร เรียบร้อยโอ้โห อีคิว โมแมน เลโก้ หนึ่งอ่า
อืมว่าเป็นล่าวหมด <laughs>
เออหนึ่งเนี่ยมัน ขนาดเขา มันล่มแล้วมันยังแลนกลับนำไปทันได้หนึ่ง <laughs> สิบเอ็ดซ้ำกันก็เอินยังสิบสองปี
บ่ สุดยอดเลยทางบอล สไตล์นี้เขาชอบดันไปเล่นเกมรับบอลสิบเอ็ดเล่นกลางรับ
ผู้ใด
สไตล์แบบเบอร์ซีหน่อย
เซ็ตเซ็ต เอาเอิญก็ว่าไปล่ะ โอ้ย
ๆนี่เอาไม่เอื้อน
สั่นเลยอุ้ย มันอยากได้อาซีดบ่
จ่ายดีกว่า <laughs>
เรียบร้อย
โอ้ย
เอออันนี้เป็นยังไงว่างั้น
<laughs>
อุ้ย เออ เปลี่ยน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  เออ อ่านี่เจมมันมาหยานนี่นั่น
โอ้ได้ต่ออีก
พักเอิกไปเลย โอ้โห
โอ้ย
เสร็จ เรียบร้อยโอ้ยมือแปะไป
<laughs>
ซุ่มไปอยู่
ซุ่มอยู่
เอ้าถึงมือแม่นวะ
เอา
โอ้มันออกกันหรือเปล่า
เอาก้อนจังในประตูปัดอยู่ในโก <laughs> จึงจังว่าดูการว่าทันเกม
อ่า ง่ายกว่ากัน เตรียมให้เพื่อนง่ายๆเอ้า เอิ้นทุ่มก็ได้นะ
เอา เสร็จพี่เอิญ เออ
อุ้ย ลงกลับมาเอิ้นกลับมากลับมากลับมาเอิ้นตำแหน่งตำแหน่ง เอาอยู่ บางคน บางคนไหมเอ้ยไม่ออกกันนั่นเออ หลุดปึ๊ดอืม ขวาบ้างโอ้โหเอาบ้างบัง บึ้ม โอ้ย
<laughs> เอาฮักคอนะคือ
เฮ้ยเรียบร้อย
อ้าวพลาดลูกนี้
เต็มเต็ม โอ้ยบัง ที่รุดเดียวไปสองลูกนะ
<laughs>
มันม้วนมั่นใจ
ใจร้อนใจร้อนนิดหน่อย
เออตัวหลังตัวหลังเอิ้น เออบอกเพื่อนด้วยเลี้ยว
เออด้วยข้างหลัง
ตะโกนสั่งด้วยโอ้โอ้ เออ นั่นได้นั่น อุ้ยอย่า เออเอาก่อนนะ
เล่นง่ายป่านยัง
อุ้ย
เก็บเอื้อนหาหาเก็บ
ขึ้นในเอิญนะ เอาในหน้าเอิญเอาในหน้าเอิญเอาในหน้าโอ้
ยิงห่อ โอ้ <laughs> กดหน่อยกดหน่อย <laughs>
ทวงเวลาป่ะ
เต็มคอแล้ว
อย่าไปถ่วงเวลาขนาดนั้น เป็นแบบไง
ฮะ
เป็นไง
อืมเห็นแบบไง เห็นว่ากรรมการว่าหาสิเปลี่ยนทุ่มกับบ่เป่าเด้
อืม ให้ปล่อยให้มาได้หน่อยเดียว
เฮา เฮาได้เด้ว่าหั้นนี่ทัดบอล
เรียบร้อยซัดโอ้ยของขา
ของขา เอาไหมเฮา
เอิญเอิญว่าไปเตรียมตัวปะ
เอาไหมเฮา พอเอิ้นถ่ายเก็บบ่ นี่เดี๋ยวซ้าย
มันจะเอากินลูกฟรีคิกเอ้ยมันจะกินลูกกัน
<laughs> ลูก
โอ้ยปัง
เนี่ยแล้ว
อ่า อืม
ต่อเอิ้นต่อ นี่แล้วบัง
เออโอ้
โอ้
ย โอ้ยบังมันตื่นเต้น
จบเกม